ใครน่ารักมากกว่ากัน ชี้ค่ะ โอ้ย มีความหลงตัวเองแล้วก็มีความหลงเมียนะจ๊ะ ใครขี้งอนมากที่สุด โอ้ย ไอ้เจ้าใจน้อย ไอ้เจ้าใจน้อย ผัวใจน้อย ผัวใจน้อย แล้วใครถ้าทะเลาะกันจะเป็นฝ่ายง้อฝ่ายตรงข้ามมากที่สุด อุ๊ย อะไรอะอะไรคือการงอนเอง งอนเอง น้อยใจเอง ง้อตัวเองอีก <laughs> เรียกว่าเป็นการงอนไม่ complete นะคะ เป็นการงอนไม่ complete ต่อไปใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน
ยาก
ชี้ค่ะ
<laughs> หลอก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 
มันเลิศ มันเราต้อง represent เว้ย เราต้องมีความแบบ เฮ้เฮ้ฉัน represent เว้ย เออ ใครขี้อ้อนมากกว่ากันคะ นี่ขี้อ้อนนะ แต่ไม่ชอบงอคน และข้อสุดท้ายค่ะ สไปซ์หยิ่น แล้วก็วอ ใครสวยที่สุด
อ่ะให้ให้เลยค่ำคืนนี้
อ่ะให้
ให้ค่ำคืนนี้
ขอขอบพระคุณค่ะ หยิ่นวอร์ค่ะ <laughs> เป็นคำถามชักจูงนะคะ มั่นใจว่าต้องตอบดิฉันอยู่แล้ว เพราะถ้าจะตอบอย่างอื่นเนี่ย เอ่อ ดิฉันก็จะงอน และดิฉันจะรู้สึกว่าแบบ ดิฉันไม่โอเคนะจ๊ะ แล้วคือยังไงอ่ะ เธอเป็นคนขี้งอน แต่ก็คือเวลางอก็ต้องงอเองอีก คือยังไงมักจะงอนไม่ complete หรอคะ คุณ คุณ คุณหยิ่น
อุ้ยผมงอนผมแต่จริงๆก็ไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นหรอกแต่ก็แบบแอบ
ใจน้อย
เออแอบเอ้ยมันทำไมวะแต่แป๊บเดียวก็หายแต่ถ้าเกิดเรื่องง้อมันก็แบบว่าอาจจะไม่ค่อยอยากหรอกแต่แบบเอ้ย save ความสัมพันธ์
อืม ประคับประคองคู่ชีวิตหรือเปล่า
ไม่นี่คุณหมายถึงอะไรเนี่ยคุณหมายถึงอะไรนะ
ดิฉันก็ทำหน้าที่ของดิฉัน ดิฉันก็พูดไปเรื่อย ดิฉันก็พูดไปเรื่อย คุณพูดเรื่องความสัมพันธ์มาก่อนไง ดิฉันก็เลยรู้ว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์ฉันเพื่อนน้อง พี่พ้องน้องเพื่อน เพื่อนร่วมงาน
ทุกคนทุกคนหมายถึงว่าแบบในทุกคนอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบเป็นเรื่องไร้สาระ
แฟน อ๋อทุกคน
อะไรเงี้ย
everything อ๋อ everything
everything เรื่องไร้สาระแล้วแบบว่าเอ้ยอ่ะอ่ะง้อก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบบอะไรที่เราแบบเอ้ยเราไม่ผิดจริงๆก็ค่อยว่ากัน